สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพนำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะแนวทางนี้ปากกาสองสีเนาะพี่น้องเนาะปากกาสองสีว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นล่างอยู่ที่45กับ47เนาะพี่น้องเนาะ45และ47นะจ๊ะสำหรับแนวทางปากกาสองสีนะคะพี่น้องเนาะอย่าพยายามเลขเบิ่นอยู่พี่น้องงวดนี้อาหลีเด้ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้า79นะจ๊ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า804กับ895นะคะแล้วก็มี2ตัว04กับ95เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากชุดเต็มบนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าแถวแรกเนาะพี่น้องเนาะขยายนะจ้ามี72 73 74 23 24 43 63และ62แถวที่2มีอยู่ที่67 71 75 25 64 77 44และ22นะคะ22น่าจะเป็นเลขเต็มเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนมาตัววาสันสำหรับแนวทางของเอราเดนเนาะเด่น3กับ4มาตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละวาสันต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง4กับ5ถ้าดับเอาอยู่เนาะถ้าดับยายไพ่เอาอยู่น่าจะเป็น4น่าจะเป็น4ตัวเดียวเนาะค่ะเพราะว่าเลขดับยายไพ่ดับหาล่างเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งว่าเมื่อนี้งวดนี้จะเอาอยู่บ่สำหรับเลขดับนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางงวดนี้ว่าสั้นเลข3ตัวอยู่ที่1 cc นะคะ2ตัวบน cc ข้างล่าง82และ21นะจ๊ะผู้ใดงบหน่อยก็จวด cc แต่ว่าเพิ่นมั่นใจ cc เด้อพี่น้องเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเข้า23นะคะพี่น้องค่ะใช่ไหมมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า79 70 71 89 80และ81เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนโคราชว่าสั่นงวดที่งวดนี้ชนนะคะ2สูตรนะคะเพิ่นบอกว่า10หน่วยบนคนโคราชและสูตรมังกรนะคะชนกันอยู่ที่578ว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางคนโคราชเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด็กปั่นจักรยานงวดที่แล้วให้1กับ3นะคะมา3เนาะงวดนี้3กับ5มาตัวใดตัวหนึ่งนะคะพี่น้องสำหรับเด็กปั่นจักรยานคนโคราชเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเอามาเบิ้งค่ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนสูตรเก่าเนาะพี่น้องเนาะสูตรเก่า890 8นะคะ8มี2ตัวเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดชาลีวสันพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่น2กับ3เนาะเพิ่นเด่น20 25 30 35 520 530นะจ๊ะเนาะแล้วก็820 835เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสร้างคนกี่ตัวเนาะ สร้างคนขี่ตัวนี่เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี่เด่น เพิ่นให้มา3ตัวแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเลยนะคะ เพิ่นบ่ได้ให้เน้นๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะเพิ่นบอกว่า 1/2/68 เด้อ703 804 537 795 928 6 864แล้วก็428เนาะจากข้างล่าง2ตัวก็จะเป็น 22 16 46 28 03 04 37 95 94 92และ64เนาะค่ะ ชุดเต็มอีกสูตร1 1 6 7 6 4 6 9 4 7 5และ22เนาะพี่น้องเนาะต่อไปแล้วจะ พี่น้อยให้โชคเนาะค่ะพี่น้อยให้โชคเด่น4เนาะค่ะ42 43 46 44 47 742 743เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะเทวดาคนบ้านโคกเด่น4 40ถึง49เพิ่นเอา4ไว้หลัก10เนาะค่ะหายไปโดนกลับมาใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ารับเฉพาะสายทหารนะคะเลขทันก็คือ785เนาะ บาทที่นี่2ตัวรางอยู่ที่31 34 36 39เนาะพี่น้องเนาะ เน้นๆก็คือ785 85 87 75แล้วก็34เนาะก็พิจารณาตามเพิ่นใดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอด เป็นแนวทางของแอดแดงนะคะแอดแดงบอกว่าเมื่อนี้เลขเด่นอยู่ที่วสันพี่น้องคะเด่นบนเก่าเนาะน่าจะเน้น96กับ98เนาะจ้ะ698เนาะข้างล่างเด่น2 32กับ29อุ้ย17มกราคมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของเด็กตากนะคะเด็กตากบอกว่าแถวแรกนะคะเด็กตากลางเนาะ47 43 97 17 27 93 94และ44เนาะค่ะแถวที่2มี13 14 40 23 24 90 10และ20เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชคเนาะค่ะแนวทาง2ตัวเนาะ24 42 43และ46เนาะจ้ะมาเบิ่งฝันเป็นจริงเนาะพี่น้อง47 43 46น่าจะ47กับ43แล้วว่าสันเพิ่นว่าไอ้ไข่ให้โชค3ตัว745เนาะ75 45และ47เนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางฝันเป็นจริง3ตัว5 78นะคะ78 75และ85เนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฝาดบึมใดเนาะสำหรับแนวทางของยายไพ่ใดมาบอกคลิปนี้เลยผู้ใดมาเบิ่งช่องนี้นะคะพี่น้องคะมาดูช่องนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆน้ำกันนะคะเลขใดมา078นะคะแล้วก็3801ตรงกับเลขฝันยายไพ่คือ778เนาะพี่น้องเนาะไพ่มักกระจวดถ้าชอบก็ชอบ78กับ01เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเร็วเนาะค่ะ มาเร็วว่าสั่น6 364เนาะ36 34 64ข้างล่าง47ตัวเดียวแขนแขนว่าสั่นต่อไปเลยจ้า คุณหญิงงามใจนะคะ คุณหญิงงามใจบอกว่างวดนี้เด่น4นะคะ743เน้น43แขนแขนสำหรับแนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะ ถ้าเป็นเบิ้ลก็44 55 77ว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเอาแบบนี้เด้อว่าสั่น อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเด้อพี่น้องเนาะ2เด้อว่าสั่น21 26และ27นะคะสำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าคุณหญิงงามใจอีกสูตรหนึ่งนะคะ2กุมภาจากแมนบอนี่เนาะพี่น้อง95เม็ดเดียวแขนแขนว่าสั่น เอาเอสเอสเอลานะคะยาสีปทุมมานะคะ8 0 708 702 704 08 02 04ข้างล่าง05กับ06เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเบนเนาะ รัฐบาลไทยวาสันเด่น2วิ่ง2รูด2เน้น29เนาะจ้ะ27 28 20 เป็นตัวร่อง429 เป็นตัวเน้นของเพิ่นนะคะ ต่อไปเลยจ้าแนวทางของแอดวิรัตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้27 20 57และ50แนวทางล่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดใบฟ้าอาจารย์กรกาลสินธุ์เนาะค่ะ 824 825 895เนาะจ้ะ24 25 26 94 95 และ 96 อาจารย์กรกาลสินธุ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เด้อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันนาเนาะ ออมสินว่าสันพี่น้องมาซาบอกกับโบลูเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่น1กับ8เนาะรูด1 17 18 87 และ 88 เนาะ รัฐบาลเพิ่นบอกว่าเด่น3เม็ดเดียว73เออ73มาแห้งได้พี่น้องเอา ยายมีเลขเด็ดบอกว่าสั่น ส่งมาให้แน่พะนะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เป็นแนวทางมาตัวค่ะว่าสั่นจากบ่ฮู้ บ่ฮู้บ่ได้เข้าไปเบิ่งในเพจทักมา อันนี้เป็นแนวทางมาตัวค่าเนาะเด่น4กับ5ว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นมักเนาะเลขที่ชอบส่วนตัวว่าสั่น049 946 735 และ 843นะคะ ต่อไปเลยจ้าอ่ะปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดเทบลือเนาะเด่นลาง1กับ6นะคะ16 17 และ 67เนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า